ชั่วโมงสองเจอกันอีกแล้ว ชั่วโมงแรกเราเรียนคณิตศาสตร์ไปแล้วนะคะเด็กๆ ในชั่วโมงสองห้องเรียนออนไลน์ครูโอในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม คราวที่แล้วครูโอสอนในเรื่อง อะไรคะจำได้ไหม เบญจธรรมและสังคหวัตถุสี่ใช่ไหมคะ เด็กๆทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องหลายคนเลย แต่อีกหลายคนคุณครูโอรออยู่นะคะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนเรื่องของมงคล สามสิบแปด ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่ต้องกลัวมงคล สามสิบแปด ไม่ได้เรียนถึง สามสิบแปด ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะสรุปในเนื้อหาชั้นเรียนของเราในวันนี้ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในคลิปวิดีโอมงคล สามสิบแปด ของเรา พร้อมกันแล้ว ไปชมกันเลยค่ะ
มงคลสามสิบแปด
สวัสดีครับน้องๆ ได้ทบทวนบทเรียนกันไปบ้างหรือเปล่าครับ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้เรียนเรื่องการทำจิตใจให้บริสุทธิ์กันไปแล้ว ซึ่งการทำจิตใจให้บริสุทธิ์นั้น คือการทำจิตให้ผ่องใส จิตที่คิดในสิ่งที่ดีครับ และในวันนี้เรามารู้จักเรื่องมงคล สามสิบแปด บ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ
น้องๆครับ อีกหนึ่งหลักธรรมในการทำความดีที่เราจะเรียนกันวันนี้ นั่นก็คือมงคลสามสิบแปด มงคลสามสิบแปดคือข้อปฏิบัติที่ทำให้เกิดความสุขความเจริญแก่ตัวเรา มีสามสิบแปดประการ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ ในครั้งนี้เราจะได้เรียนเพียงสามประการก่อน จะเป็นอะไรนั้น เราไปดูกันเลยครับที่บ้านของพลอย พลอยเห็นคุณพ่อรดน้ำต้นไม้อยู่ จึงเดินเข้าไปหาพ่อ
พลอยทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอลูก
ค่ะคุณพ่อ พอดีหนูทำการบ้านเสร็จแล้ว เห็นคุณพ่อรดน้ำต้นไม้อยู่ เลยมาช่วยค่ะ
พลอยนี่น่ารักจริงๆเลยนะลูก รดน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราช่วยกันเก็บผักไปให้แม่ทำกับข้าวกันดีกว่านะลูก
ค่ะคุณพ่อ
เก็บผักมาเยอะเลยนะสองคนพ่อลูก พลอย เอาผักไปล้างก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่จะผัดผักให้กิน
หนูล้างมาแล้วค่ะ
ยังไม่สะอาดเลยนะลูก เห็นคราบดินที่ติดใบไหมคะ ไปล้างอีกครั้งให้สะอาดสะอาดนะลูก
ได้ค่ะคุณแม่
น้องๆครับ จากตัวอย่างของน้องพลอยแล้ว แสดงให้เห็นถึงมงคล สามสิบแปด ดังนี้คือ การทำตัวดี คือการปฏิบัติตัวเป็นคนดี ดังตัวอย่าง พลอยช่วยเหลือพ่อแม่ ว่าง่ายและตั้งใจเรียน โดยมีความรับผิดชอบ ทำการบ้านของตัวเองให้เสร็จ นอกจากนี้ การปฏิบัติตัวเป็นคนดี ยังทำได้โดย เป็นคนมีระเบียบวินัย มีความสามัคคี ไม่ทะเลาะเบาะแว้ง และทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน
ว่านอนสอนง่าย คือ การเคารพเชื่อฟังพ่อแม่และผู้ใหญ่ เช่น พลอยที่เชื่อฟังพ่อแม่ไปล้างผักอีกครั้งตามที่แม่บอก นอกจากนี้แล้วน้องๆต้องไม่ดื้อรั้นหรือเกเร ยอมรับและปฏิบัติตามคำสั่งสอน รับใช้พ่อแม่ คือ การช่วยเหลือพ่อแม่ในเรื่องงานต่างๆ เช่น การช่วยทำงานบ้าน ช่วยเลี้ยงน้อง เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูและแบ่งเบาภาระของท่าน เช่น การที่พลอยช่วยเหลือพ่อโดยการช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้เป็นต้นครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับน้องๆ หลักธรรมสามข้อของมงคลสามสิบแปด ทำตัวดี ว่านอนสอนง่าย ช่วยเหลือพ่อแม่ ถ้าเช่นนั้นเรามาเล่นเกมวิ่งแข่งกันดีกว่า
เป็นอย่างไรบ้างครับน้องๆ ก่อนจากกันวันนี้เรามาทวนเรื่องมงคล สามสิบแปด กันอีกครั้งนะครับ มงคล สามสิบแปด คือข้อปฏิบัติที่ทำให้เกิดความสุข ความเจริญ แก่ตนเองและครอบครัว การทำตัวดี คือการปฏิบัติตัวเป็นคนดีตั้งใจเรียน การว่าง่าย คือการเคารพ เชื่อฟังพ่อแม่และผู้ใหญ่ เช่น ไม่ดื้อรั้นหรือเกเร ยอมรับและปฏิบัติตามคำสั่งสอน การรับใช้พ่อแม่ คือ การช่วยเหลือพ่อแม่ในเรื่องงานต่างๆ เช่น การช่วยทำงานบ้าน ช่วยเลี้ยงน้อง เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูและแบ่งเบาภาระของท่าน ไม่ยากเลยนะครับ น้องๆก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติตาม เพื่อให้เกิดความสุขกับตนเองและในครอบครัวนะครับ สำหรับวันนี้ก่อนจากกัน พี่ก็มีกิจกรรมดีๆ มาฝากน้องๆในกิจกรรมฉายเดี่ยวครับ
เป็นยังไงบ้างล่ะน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สำหรับเรื่องมงคลสามสิบแปด สำหรับวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้ว ครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะครับน้องๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เพราะฉะนั้นสรุปมงคล สามสิบแปด คืออะไร มงคล สามสิบแปด นะคะ จากคลิปวิดีโอเมื่อกี้นี้ ก็คือข้อปฏิบัติที่ทำให้เกิดความสุขความเจริญแก่ตนเองและครอบครัว ในชั้นของเราจะเรียนแค่สามประการไม่ต้องถึง สามสิบแปด สรุปได้คือ หนึ่ง การทำตัวดี คือการปฏิบัติตัวเป็นคนดี มีระเบียบวินัย มีความรักสามัคคี และไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะ อย่างที่สองคือการว่าง่ายคือการเคารพเชื่อฟังค่ะ พ่อแม่และผู้ใหญ่โดยไม่ดื้อรั้น ไม่เกเร ในที่นี้ผู้ใหญ่หมายถึงอาจจะเป็นครูอาจารย์ คุณปู่คุณย่า หรือบุคคลที่เราเคารพนะคะ รับใช้พ่อแม่คือการช่วยช่วยพ่อแม่ทำงานต่างๆที่สามารถช่วยได้ เช่นทำงานบ้าน ถูบ้าน รดน้ำต้นไม้เลี้ยงน้องเป็นต้นลูก เพราะฉะนั้นเด็กๆเข้าใจในเรื่องมงคล สามสิบแปด ในชั้นเราแค่สามประการนี้คือการทำตัวดี ว่านอนสอนง่ายรับใช้พ่อแม่มีสามอย่างนี้ ใบงานเมื่อเด็กๆเข้าใจแล้วครูโอจะให้เด็กๆทำใบงานนี้นะคะ ใบงานที่ครูโอแจกไปในหน้านี้นะลูก ในเรื่องของหลักธรรมนำชีวิต มงคล สามสิบแปด เด็กๆเขียนชื่อเลขที่เรียบร้อย คำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนเขียนบรรยายความดีที่นักเรียนทำมาจำนวนแปด เอ้ย จำนวนห้าข้อ ห้าข้อนี้ไม่ต้องมีใครซ้ำกันก็ได้ หรืออาจจะซ้ำกันก็ได้ ในความดีที่เด็กๆที่เด็กที่ฉันทำที่เด็กๆทำที่ตัวเราทำมีอะไรบ้าง งานนี้คุณพ่อคุณแม่จะต้องช่วยด้วยนะลูกนะ เพราะเด็กๆไม่สามารถเขียนเองได้ แต่คิดเองได้ นึกออกไหมคะ คิดได้แต่ให้คุณพ่อช่วยบอกคุณแม่ช่วยบอกว่าเขียนอย่างไร สู้ๆนะคะเด็กๆจบแล้วมงคล สามสิบแปด พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย